ก่อนไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดคอมเมนต์ กด subscribe แล้วก็ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TPGM Channel อีกครั้งนะ เคยคิดกันบ้างไหม หลังจากที่เราลงหอร้อยเสร็จหรือว่าทำกิจกรรมเสร็จได้คัมภีร์เปิดมาเนี่ย เราคาดหวังตัวอะไรมั้ง แล้วตัวที่เราคาดหวังเนี่ย เคยไหม เคยที่มันจะมาบ้างไหม หรือว่าเราไม่คาดหวังเลย สำหรับผมนะเว้ย สำหรับเกมนี้ดีกว่าสำหรับเกมนี้ดีกว่า การที่เราเปิดหอเสร็จอะ แบบ ปกติคนทั่วไปก็ต้องหวัง5ดาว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 ใช่ไหม แต่แบบ แม่งไม่เคยมาเว้ย จริงๆนะ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าแบบแบบ นั่งรอแทบตายแม่งก็ไม่ได้ มีแต่แบบ3ดาว4ดาว3ดาว4ดาวเงี้ยคือแบบไอ้เหี้ยแม่งโคตรเซ็งเลย แม่งเซ็งมากแบบ แล้วคิดดูแบบ5ดาวเกมเนี้ย มีเยอะมากนะครับ มีเยอะมากผมบอกเลยว่ามีเยอะมาก มันนับมาดูเลยดีกว่า หนึ่ง ไหนเดี๋ยวก่อน33 33ต่อ1ธาตุ33ตีเป็น30 60 90อ่ะ90 90น่าจะ99ตัวหรือเปล่า5ดาว ประมาณ คือแบบไอ้เหี้ยแบบ ตั้ง99ตัวนะเว้ยคือเปิดแล้วมึงไม่ได้เลยเหรอมึงมันยากมากเลยเหรอวะ ซึ่งก็จะมาเข้าเรื่องครับไม่ได้โชว์อะไรทั้งนั้นวันนี้จะมาเปิดเลย คือแบบดูเรทมันดิ ไอ้เหี้ย 0.5 สักหนึ่งคงไม่น่าเกลียดหรอกมั้ง สักหนึ่งคงไม่น่าเกลียดมั้ง สำหรับคนที่เขาอยากได้5ดาวเพื่อมา ทำให้ไอดีมันดีขึ้นนะมันก็โอเคนะเว้ยแต่กูแม่งแบบไอ้เหี้ยมึงดูเนี่ย คือแบบส่วนมากจะเป็น5ดาวแจกฟรีไป การเดเมจได้มาการันตีใช่ไหม ตัวการันตีแล้วก็ไอตัว2ตัวเนี้ยน่าจะเป็น2ตัวเนี้ยเป็นสมุดการันตีจำได้เลย สมุดการันตี แล้วก็ตัวเนี้ย เปิดได้ตอนกำลังเข้าห้องน้ำอยู่กำลังนั่งขี้อยู่อยู่เฉยมันก็มาคืออันเดียวเลยเว้ย เปิดอันเดียวแม่งมาเลยโคตรงงเลยไอ้เหี้ยกูเปิดเป็น100อันแม่งไม่เคยมากูนั่งขี้อยู่เปิดอันเดียวกูได้เลย แม่งอย่างเหี้ยเลย คือเป็นเกมที่คาดหวังอะไรไม่ได้ครับเกมนี้บอกเลยเป็นเกมที่คาดหวังอะไรคือแม่งอยากมาก็มาแม่งไม่อยากมาแม่งก็ไม่มา ต่อให้มึงมีเป็นร้อยอันมันก็ไม่มาเว้ย มา เข้าเรื่องกันดีกว่าครับวันนี้ผมมีประมาณ50 ตีไป60อันแล้วกันวันนี้60อัน60อันอย่างน้อยต้องมี5ดาวสัก2ตัวถึงจะโก30อันต่อ1 5ดาว1อันก็น่าจะแฟร์อยู่นะผมว่า เนาะ ไปเปิดกันดีกว่าครับไม่ต้องพูดมากทำเพลงไปเปิดกันดีกว่า มาถึงก็จ้ามาก่อนเลยนะจ้ามาก่อนเลยนะ5อันละสีอะไรยังไม่มา ไม่มีฟ้าผ่า5อันแล้วยังสั่นอยู่เลย ขอเปลี่ยนเป็นนี่ดีกว่า นี่ เรียกโชคเรียกโชคเรียกโชค สีทองครับสีทองเรียกโชค ไอ้สัส เจ็บจี๊ด โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย10อัน10อันไม่ผ่าครับ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับเรายังไปต่อครับ ไปต่อไปต่อไปต่อ มันจะไม่มาเป็นไปไม่ได้ กูเริ่มไม่ไหวละกูเริ่มไม่ไหวละ <laughs> กูไม่ไหวละกูไม่ไหวละไม่โอเคโอเคไม่มีดวงไม่มีดวง ไปเนี่ยไป channel ที่มันแบบมี5ดาว5ดาวเยอะดีกว่าครับอย่างเช่น channel 128ประมาณนี้128ไปเปิดต่อ เฮียมึงจะไม่มาเป็นไปไม่ได้เนี่ย5ดาว ไอ้เหี้ย <laughs> จัดไปครับตัวนี้นี่เขาว่าเป็นตัว top เหมือนกันนะตัว top เหมือนกัน แต่ก่อนวินวอเตอร์วังกี้เนี่ยจะเป็นมันจะห่วยสุดละมันจะห่วยสุดแล้วมันก็โดน buff มาเรื่อยๆจนมันดีขึ้นนะครับมันดีขึ้น มังกี้ stun ท่าแรก stun ผมกำลังหา monster ที่ มาทำ arena พอดีเลยผมจะกำลัง build arena ทีมอยู่แต่ไม่มีท่านี้เลยเว้ย ไม่มีธาตุไฟเลยเว้ยเนี่ยเห็นไหม Summon Alter Ego Attack 6 ครั้งแล้วก็ได้ Invisible ด้วย แล้วก็ Immunity for 2 turn Remove Benefit Effect โอ้ลบ buff ด้วย Effect Guarantee on enemy when attack land critical hit ถ้าคลิยังไงก็ จะค่อนข้างชัวร์ที่จะลบ buff ไป จัดไปจัดไปครับได้เวลาบิวได้เวลาบิว ได้เวลาบิว5ดาวนี่ละเพราะตอนเนี้ย dungeon ผมPVE ผมเนี่ยค่อนข้างจะพร้อมละ แทบจะไม่ต้องไปยุ่งกับมันละ อย่างน้อยไม่5ดาว4ดาวไปเยอะกว่าเฮ้ย เอามา บิวให้เป็นประโยชน์หน่อย แต่ได้5ดาวเยอะก็โอเคนะ5ดาว5ดาว5ดาว เอ้ยลิช ก็ดีอยู่นะแต่ไม่อยากได้เพราะมีแล้ว โอ้ชื่อโอ้ back to back back to back โอไรอัน โอไรอันนี่ก็ต้องบิวครับเพราะเป็นตัวที่ทำเกม ไอ้เหี้ย3ดาวติดต่อ โอ้โห Neo Stone Agent buff เกาะลบ buff มันจะไม่ผิดอ่ะอีกทีดิอีกทีดิ เอ้ย ยากมาก ผมนี่ตูดขมิบเลยทีเดียว เก่ง ค่อนข้าง comeback ครับค่อนข้าง comeback อยากได้ไลก้า อยากได้ไลก้าอยากได้ไลก้ามาก อยากได้ไลก้าเฮ้ยมามามา5ดาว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  โอ้ no ตัวนี้ Dice Magician ไม่ค่อยเชื่อถือใน Dice Magician เท่าไหร่ครับ ไม่โอเคไม่โอเค คาดหวังครับหวังยังคาดหวังอะไรกล้าอยู่นะ แต่ตอนนี้มันเกมมันทำดีขึ้นคือมันแจก5ดาวเยอะดีนะเอ้ยไม่ใช่มันแจก5ดาวคือมันแบบ ทั้งพวก Ancient Coin ทั้ง ไอ้แต้มกิวที่มันแลก5ดาวมันค่อนข้างโอเคไงสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีดวงอ่ะ ก็เราก็บ่นมากไม่ได้เนาะเราไม่ได้เติมทุกคนเติมก็บ่นชิบหายเลยบอกเลย นานแล้วนะนานแล้วนะที่ไม่ผ่า นานแล้วนะ นานแล้วนะ สักหน่อยนะ สักหน่อยนะสักหน่อยนะ สักหน่อยนะโอ้ยสักหน่อยนะ สักหน่อยนะ เอาหน่อยนะนะ นี่แหละที่อยากได้5ดาวเหี้ย ยิ้มเลยผมเจอตัวเนี้ยเซลฟิต ซิลฟิต ตัวไรประโยชน์ อย่างน้อย4ดาวสัก2ตัว4ดาว 4 ดาว สวัสดี4 ดาว โอ้โห ไม่มาจริงเหรอสักหน่อยนะจะหมดแล้ว เฮ้ย อะไรวะ โอ้โห ยังไม่สรุปยังไม่สรุป มูลองแพนด้าวอริเออร์ค่อนข้างดีครับ ค่อนข้างดีDesert Queen สองตัวนี้คือดีเลยคือแจมเลย คือแจมเลยสองตัวนี้ แจมเลยสองตัวนี้คือแจมแมวเลย มานะมานะมานะมา มาหน่อยนี้ เฮ้ยเหี้ยมา อะไรวะ กูเริ่มหัวร้อนแล้วนะ จะได้ Water Monkey ตัวเดียวเองเหรอ50เลยนะ มา โอ้โหลักซาชา ไม่อยากได้อะ ยากมากผมบอกเลยว่ายากมาก โอ้โหหมดไปแล้วครับหมดไปแล้ว เปิดไปเยอะมาก บอกเลยว่าเปิดไปเยอะมาก เปิดก็ชิบหายไปวอดหมด ไฟ มีอันนี้2อันครับน้ำ ไม่ได้เรื่อง พอพูดถึง monster ธาตุแสง Light and Dark นะคือแบบ รีบเปิดโอ้ยเชี่ยตอนนี้ค่อนข้างจะดีอยู่นะ Increase Resist เอามันเป็นตัวแท้งของตัวธาตุมืดค่อนข้างจะดี ขอสักผ่านะขอสักผ่า กำลังหา Grim Reaper ตัวนี้อยู่พอดีเลยครับEnemy โอ้ตัวนี้ค่อนข้างดีนะ Stun Increase with อะไรเงี้ย8 turn เลยเหรอ มาครับอันสุดท้ายอันสุดท้ายอันสุดท้าย เพื่อนๆคิดว่าไงจะได้ไหม ไปเลยดีกว่า ปึ๊บ ได้ตัวกากมาอีกแล้วไปสรุปผลกันดีกว่าครับดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง Wind Monkey ครับ ไม่ใช่ Wind Monkey Water Monkey แล้วก็4ดาว กี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ตัวกับ60กว่าอันถือว่า fail ครับบอกเลยว่า fail โคตรโคตร fail ไม่คิดจะ fail กว่านี้ ปวดใจกับมันครับ โอเคหมดแล้วครับแค่นี้แหละ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง TPGM Channel นะครับรีบคอมเมนต์มาข้างล่าง แล้วก็อยากรู้ว่าเพื่อนๆแบบคาดหวังตัวอะไรที่มันออกมามากที่สุดเลย ปวดใจจากกันคลิปหน้าครับดีครับบ๊ายบายจ้า